สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนครับ
สวัสดีครับกลับมาตรวจสอบสภาพอากาศช่วงบ่ายนะครับวันศุกร์ที่ สี่ มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับกับผมนายพิระเดชซื่อกระเดืองจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนจังหวัดขอนแก่นนะครับ บริเวณความกดอากาศสูง ที่ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับก็มีกำลังอ่อนลงแล้วนะครับก็เลยเหตุให้มีตัว หย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมเขาแทนทีนะครับซึ่งก็จะเหตุให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเรามีอุณหภูมิสูงขึ้นแล้วก็มีอากาศอยู่ในเกณฑ์อากาศร้อนในหลายพื้นที่นะครับ ถ้ามาเบิ่งภาพถ่ายดาวเทียมนะครับก็จะเห็นว่าเมฆที่ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเรานะครับค่อนข้างจะน้อยอ่า อ่าก็เลยเห็นให้แสงแดดส่องลงมาได้หลายนะครับมีอากาศร้อนในหลายพื้นที่นะครับ ส่วนฝนนะครับในช่วงนี้ก็บ่ได้มีนะครับ คาดหมายลักษณะอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมื้อนี้นะครับบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮานะครับก็มีอากาศร้อน นะครับในตอนกลางวันนะครับ คาดหมายอุณหภูมิสูงสุดบ่ายมื้อนี้ก็อยู่ที่ สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับส่วนอุณหภูมิต่ำสุดมื้อเช้าก็ขยับขึ้นได้เล็กน้อยนะครับอยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับ จังหวัดที่คาดว่าจะมีอุณหภูมิสูงกว่าหมู่ก็คือจังหวัดชัยภูมินะครับก็คือตอนล่างๆของภาคนะครับก็อยู่ที่ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสได้สำหรับบ่ายมื้อนี้นะครับ ส่วนการสะสมของฝุ่นละอองนะครับในช่วงนี้ ลมที่พัดเข้ามาปกคลุมค่อนข้างจะอ่อนนะครับแล้วก็บ่มีฝนนะครับก็เลยเฮ็ดให้การสะสมของฝุ่นละอองมีได้หลายนะครับอาจจะมีผลต่อสุขภาพได้บางคนที่มี ปัญหาเกี่ยวกับทางเดินหายใจได้นะครับ ก็ฝากเตือนพี่น้องประชาชนนะครับให้ดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงในช่วงนี้นะครับแล้วก็ขอให้ติดตามข่าวพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิดนะครับเนื่องจากว่าคาดว่าในช่วงวันที่หกที่เจ็ดนี่อาจจะมีพายุฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นนะครับซึ่งอาจจะมีลมกระโชกแห้งนะครับเข้ามานำนะครับก็ขอให้ติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดนะครับกลับมาพบกับข่าวพยากรณ์อากาศได้ไหมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน